สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งค่ะกับ English in my daily life ค่ะ คลิปนี้นะคะเรามาพร้อมกับอากาศที่แปลกๆค่ะ บางวันนะคะเช้ามาเราก็เจอ sunshine sunshine สายๆก็เจอ rain rain ทำให้นะคะเรารู้สึกว่าบางทีเนี่ยเราก็รู้สึก hot hot บางทีก็รู้สึกว่า cold cold ก็อากาศร้อนๆหนาวๆแบบนี้แหละค่ะที่ทำให้เราไม่สบายกันนะคะ เวลาเราไม่สบายเนี่ยเราจะพูดว่า I'm not feeling well I'm not feeling well ฉันรู้สึกไม่สบายค่ะ เวลามีคนมาบอกเราค่ะว่าเขาไม่สบายเนี่ย เราก็จะใช้คำถามนี้กับเขาเลยค่ะ What's wrong? What's wrong? แปลว่าเกิดอะไรขึ้นหรือว่าเป็นอะไรค่ะ ช่วงนี้นะคะ ครูอ้อก็มักจะถูกถามบ่อยๆค่ะว่า What's wrong? คำตอบของครูอ้อคือนี่เลยค่ะ I have a cold. I have a cold. ฉันเป็นหวัดค่ะ เวลาพูดถึงโรคภัยไข้เจ็บนะคะ เราก็จะนึกถึงคำศัพท์อีกคำหนึ่งค่ะ symptoms symptoms แปลว่าอาการค่ะ เวลาเราพูดถึงอาการนะคะ หรือว่าโรคภัยไข้เจ็บในภาษาอังกฤษเนี่ย เราจะใช้กริยาสองตัวนี้ค่ะ have have กับ can't stop can't stop เริ่มจากคำว่า have ค่ะ I have a cold. I have a cold. ฉันเป็นหวัดค่ะ บางทีการเป็นหวัดนะคะทำให้เราเป็นไข้ด้วยค่ะ I have a fever. I have a fever. Fever แปลว่าไข้ค่ะ เป็นหวัดเป็นไข้นะคะ มักจะตามมาด้วยอาการนี้ค่ะ I have a sore throat. I have a sore throat. อีกหนึ่งอาการของโรคหวัดค่ะ I have a runny nose. I have a runny nose. มีน้ำมูกไหลค่ะ มาดูตัวอย่างของ can't stop กันบ้างค่ะ I can't stop coughing. I can't stop coughing. ฉันไม่สามารถหยุดไอได้ มีไอแล้วต้องมีจามด้วยใช่ไหมคะ I can't stop sneezing. I can't stop sneezing. Sneezing แปลว่าจามค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ ขอลาทุกคนไปด้วยคำคำนี้ค่ะ Take care. Take care. ดูแลรักษาตัวเองด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
Different language, different country, different place, different family, different school, different friends.